ครับสวัสดีครับลูกๆทุกคนนะครับวันนี้คุณครูก็มีความรู้และก็เทคนิคนะครับในการเคลื่อนไหว ร่างกายขั้นพื้นฐานนะครับวันนี้เราเจอกันใน วิชาพลศึกษานะครับ การเคลื่อนไหวขั้นพื้นฐานนะครับมีอยู่2ประเภทใหญ่ๆก็คือ1นะครับการเคลื่อนไหว ร่างกายอยู่กับที่ นะครับ2ก็คือการเคลื่อนไหว ร่างกายที่ไม่อยู่กับที่นะครับก็คือการมุฟไปมาแต่วันนี้ครับคุณครูจะนำเสนอเทคนิคนะครับการเคลื่อนไหวร่างกายขั้นพื้นฐานแบบอยู่กับที่นะครับแล้วเราจะใช้เทคนิคของ cardio นะครับในการเคลื่อนไหวเพื่อที่จะให้นักเรียนทุกคนได้นำเทคนิคนี้ไป ออกกำลังกายนะครับในช่วงวิกฤตโควิดอย่างนี้การสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายนั้น ถือเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับเราจะมีอยู่ทั้งหมด3ท่านะครับ วันนี้คุณครูจะให้ลูกทำ3ท่านะครับลูกจำได้แล้วลูกทำปฏิบัติตามครบ3ท่า แล้วก็ถ่ายคลิปมานะครับถ่ายคลิปมาสั้นๆนะครับครั้งละ ท่าละ30วินาทีนะครับนับ1ถึง30เท่ากับ1ท่านะครับ และลูกก็ส่งมาให้คุณครูดูว่าใครบ้างที่ออกกำลังกายแล้วนะครับวันนี้เราจะมาเริ่มกันนะครับพร้อมไหมครับพร้อมนะครับเราจะเริ่มกันนะครับ ครับท่าที่1นะครับ พร้อมนะครับ นะครับยกแขนสุดๆนะครับลูกก็เตะขาไปข้างๆครับ แล้วก็เขมวพยายามเขมวหน้าท้องไว้นะครับ ขาตึงนะครับ
ต่อกันท่าที่ 2 ด้วย rotating high knee นะคะยกขาขึ้นให้สูง
ไปท่าที่2นะครับ
บิดมือฝั่งตรงข้ามมาแตะนะคะ ลำตัวเราก็เคลื่อนไหวด้วยนะ ยิ่ง move เยอะเราก็ยิ่งได้ burn เยอะค่ะ หน้าตรงหลังตรงทำให้แข็งแรงเลยค่ะ
เตะเข่าสลับข้างนะครับซ้ายขวานะครับ
จังหวะที่เราออกแรงยกขาขึ้นหายใจออกนะคะแต่ถ้าเคลื่อนไหวเร็วมากๆ
ยกเข่าสูงๆนะครับยกเข่าสูงๆลูก
ก็หายใจเข้าออกให้เก่งๆให้ทันค่ะ
เคลื่อนไหวตลอดเวลานะครับไปท่าที่2นะครับพร้อมครับ
ต่อด้วย knee pull ค่ะ ยืดมือขึ้นสูงๆเท้าไปด้านหลังนะคะ
นะครับ
แล้วดึงเข้าหากันค่ะเกร็งหน้าท้องเยอะๆค่ะเริ่มซ้ายขวาก่อนก็ได้
ต่อไปท่าที่ 3นะครับท่าสุดท้ายลูกท่าสุดท้ายแล้ว
เราเริ่มซ้ายก่อนนะ จังหวะออกแรงยกขาขึ้นหายใจออกนะคะ ผ่อนแรงหายใจเข้า ฝึกกำหนดลมหายใจไว้ตั้งแต่ตอนนี้เลยนะคะ จะได้ป้องกันหน้ามืด และทำให้การออกกำลังกายมีประสิทธิภาพดีด้วยค่ะ สลับข้างค่ะหน้ามองตรงทำให้แข็งแรงแข็งแรงเลยนะคะ
แล้วก็เปลี่ยนข้างนะครับไปด้านอีกด้านหนึ่งนะครับ ตรงข้ามนะครับ
ถ้าอยาก burn มากก็เพิ่มความเร็วค่ะ
พร้อมนะครับ
เกร็งหน้าท้องเยอะๆ
ขอบคุณค่ะ
ต่อด้วย alternating side tap with rotation นะคะกระตุ้น
ครับ ครบนะครับ 3ท่าลูกนะ3ท่าง่ายๆให้ลูกทำท่าละ30วินาทีนะครับนับ1ถึง30นะครับก็วันนี้ก็ คิดว่าให้ลูกๆทุกคนนะครับ เข้าใจและก็เห็นแนวทางในการปฏิบัติและก็อยากให้ลูกทุกคนได้ไปฝึกนะครับและก็ ทำนะครับเพื่อจะได้ ส่งเสริมนะครับ วันนี้เหนื่อย <laughs> ส่งเสริมสุขภาพของเราเองในยุคโควิดอย่างนี้ครับและอย่าลืมนะครับถ่ายคลิปมาสั้นๆให้คุณครูนะครับคุณครูจะได้ เห็นการพัฒนาของลูกนะครับอย่าลืมนะครับพบกัน ในคลิปหน้าอีก3ท่านะครับวันนี้ บ๊ายบายครับสวัสดีครับ